ไอ้เหี้ยมึงพูดคุยไว้ไอ้เหี้ยไหนวะไอ้สัตว์มึงจะแอคเสียงนะ
ไหนอะใครอะไหนอะอยากกิน
กูถามดิเหี้ยมึงจะแอคเสียงทำเหี้ยอะไร
ไหน มึงคิดว่ากูแบบว่าเก่งเก่งจริงมากแบบเมื่อกี้ที่ที่เล่นกับมึงมามึงคิดว่ากูแบบเก่งจริงมามึงก็โดนกูทุกทุกดอกเลยนะไอ้ควายเมื่อกี้ก็โดน
เหี้ยเสียงจมูกจัน
ใช่ปะ เดี๋ยวกูเอาฮาเลยของมึง
ฮะมึงจะบีบจมูกทำคุยมึงไอ้โง่ เด็กเหี้ย
ทำไรครับพี่ชาย
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
ตาย ไอ้สัตว์ โง่ไอ้ควายอย่างหลวมเลย ตายตายสัตว์ ตายสัตว์
เริ่มจากแรก
ดิ้นรนดิกิ้งดิดิ้นรนดิมึงดิ้นรนเนี่ย
กับชื่อที่พวกมึงนั้นต้องการจะเข้ม มือถือ switching lane ไม่ต้องโชว์ลูกก้ามอมอหรอกมึงแค่ลูกกระโปรงข้างกางเกงกาดมึงแค่มวยอบตส่วนกลัวมูมัดอาลีอยากจะรู้บาดูดอนนี่มันมาเฟียหรือว่ามาฟีใช่ไหมแลมเล่นมันขึ้น
หลวมไม่สัตว์หลวมไม่สัตว์หลวม
ไม่รับกันแล้วคำขอโทษเข้ามาเลยที่ตีนพวกกูมานี่ตื่นขึ้นมาตอนเช้ากูยังหัวควยเหมือนเดิมต้องขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้กูหัวควยเหมือนเดิมกูไม่ใช่ลิวเบบี้แต่ว่าตาเนี้ย ฝากไปบอกให้เด็ก
เหี้ยโง่ไอ้สัตว์
เพราะพวกกูจะเดินมุดอยู่ในบ้านนั่งอะไรไปเรื่อยมีอะไรภาษาแต่มึง
โง่ทุกตัว
กูจะเล่นไม่ให้เลื้อยได้ยินเมื่อแรงกูจะบีบไม่ให้เฉยเจอตัวจริงมันอยู่วิ่งหนีเย็ดแม่ของให้สดอยู่ที่ปากพูดตบไม่ให้เลือดกบปากเด็กเฮียกูจะเล่นมึงให้ซิดอยู่ในปากลูดถ้าไปขอพี่วานสัมภาษณ์ยังขอตังค์อีกตั้งสี่พันเก็บตังค์ได้ห้าแสนโทรหาพวกกูตอนเหลือตังค์สี่พันโลเช่มันแล่นโซแลมมันขึ้นมึงคงจะคิดว่าดีมั้งเพื่อนกูบอกอย่าไปให้ค่ายลูกกะหรี่ไม่ดีมั้งเสียเงินประกันตัวเพื่อนมึงเฟี้ยวมากตากับยายมึงรอแดกข้าวอยู่หลังทีวีมึงเฟี้ยวมาก
อีโก้อะไร
อยากจะเป็นคุณแผน
แล้วเป็นคุยเลยละมึงอ่ะมึงเป็นคุยอะไรอะกูอ่ะ
เป็นตัวเองไอ้สัตว์อย่าเบี้ยวมากมึงก็แค่ลูกคุณหนูที่อยากพิสูจน์บางอย่างผ่านอินเทอร์เน็ตหายจากแมปไปตั้งสามสิบวันเข้าสถานบำบัดพวกมึงยังไม่เข็ดเงินพวกกูน่ะมันซ้อนชั้นต่อให้นับทั้งวันมันก็ยังไม่เสร็จดิสกูมากูคิดว่าจะ